โอเคครับกราบสวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Peace TV K นะ โอเคเรามาพบกับ เล่นใหม่ไปด้วยกันกับเกม BlackcoverM นะ โอเค ฉันจะอธิบายให้ละเอียดเองนะ ภารกิจ ตระเวนคือการทำให้ความ อาณาจักร ภารกิจตระเวนไปยังดินแดนต่างๆเพิ่มมากขึ้น แต่รางวัลจะได้รับ เพราะงั้นลุยเลยไปแล้ว โอเคเราลุยเลยดีกว่าไม่ต้องอ่านแล้ว เราเคยมาที่นี่แล้วไม่ใช่เหรอ ใช่แล้วการกลับ มาสถานที่ที่เคยไปแล้ว การออกตระเวนจะเพิ่มความสายสัมพันธ์มากขึ้น สายสัมพันธ์เป็นเรื่องสำคัญเหรอ เจ้าโง่ ต้องสำคัญอยู่แล้วสิ ฟังให้ดีนะ ถ้านายอยากเพิ่มสายสัมพันธ์ นายจะได้รับแบล็คคริสตัลหรือแม้กระทั่งคอสตูมใหม่เลยนะ สิ่งสำคัญที่สุดคือนายสามารถเพิ่มระดับได้ สามารถ ได้รับรางวัลสายสัมพันธ์ได้เป็นแบบนี้เองโอเค ไม่เชื่อเลยว่าอัศวินเวทมนต์ หรือว่าจะมีสายสัมพันธ์แบบ แน่นแฟ้นกันอีกนะ เจ้าโง่ฝันไปเถอะ อะไรวะเนี่ย ไป เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครก่อนโลตัส เวลาเข้าด่านก็ สปีดคลิปนะเวลาเข้าด่านน่ะ ฉันคิดว่าเรามีสายสัมพันธ์พอแล้วกลับกันเลยดีไหมพอแล้วเหรอ ให้ทำทั้งวันก็ยังได้ไหวเลย พอนายทำด่านแล้วนายสามารถ ใช้งานระบบลาดตระเวนได้นะ ถ้ามีพลังงานเพียงพอนะก็กลับมาลองได้เสมอ เข้าใจแล้ว ไว้มาอีกครั้งพร้อมเธอนะ ใครจะมาสร้างสัมพันธ์กันล่ะ อันนี้ก็เป็น อ๋อ โอเค ตามมาเลยตามที่มันขึ้นเลย โอเค โอเค ต่อดีกว่า ไปลาดตระเวนเป็นยังไงบ้างแอสตา พยายามเต็มที่แม้แต่ทั้งภารกิจเล็กๆนั่นแหละลูกผู้ชายเลย ครับผม เยี่ยม อย่าลืมความตั้งใจนั่นล่ะ อัสตา ถ้านายยังมีภารกิจไปทำปฏิบัติตามหน้าที่ของอัศวินต่อไปนะ ก็ได้นะ โอ้ หน้าที่ของอัศวินเวทมนต์แล้วมันคืออะไรหรอครับ เจ้าบ้า นายพูดจริงเลย ถ้านายมีหน้าที่เป็นอัศวินเวทมนต์ก็คือรับฟังความเดือดร้อนและความช่วยเหลือ นั่นแหละคำขอของชาวเมือง คำขอของชาวเมือง นี่ก็เป็น quest ของคำขอของชาวเมือง นายจะได้รับรางวัลเมื่อทำตามความสำเร็จดังนั้น อยากได้ออกกรอบไปก็ได้ ได้เลยครับ ไปคุยยามิ เอาทุกคนฟังหน่อย ฉันถูกเรียกไปตัวพบกับมีการค้นหาดันเจี้ยนใหม่ ดันเจี้ยนใหม่เหรอ จริงๆครับ คุณยามิ ว้าว เจ๋งไปเลย ว่าแต่ดันเจี้ยนใหม่คืออะไรครับ เอ้ย พูดจริงเลื่อน แกไม่รู้ดันเจี้ยนเลื่อนแล้วแกทำไมถึงตกใจล่ะ ฟังนะ ดันเจี้ยนใหม่ก็คือสุสานโบราณที่ เจ้าเวทมนต์พลังอุปกรณ์อยู่ไงนะ โอ้ ถ้างั้นแปลว่าหน่วยกระทิงดำได้รับคำสั่งไปสำรวจสินะคะ ถูกต้อง โดยเฉพาะดันเจี้ยนครั้งนี้มีปรากฏอยู่ใกล้ๆชายแดนกับประเทศศัตรูด้วย เพื่อไม่ให้ถูกพวกไดมอนด์ชิงไป จึงต้องทำภารกิจให้เรียบร้อยโดยเร็ว ศัตรูงั้นเหรอ ใช่แล้ว อาณาจักรไดมอนด์ โอ้โอ้ ให้ผมไปเถอะครับ ผมจะได้สมบัติแล้วเอากลับมาให้ได้ รีบไปเถอะเจ้าหนู เพราะว่าจักรพรรดิเวทมนต์ระบุตัวแกไว้ด้วยซ้ำ เอ๊ะ จักรพรรดิเวทมนต์น่ะเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย แล้วก็มีโนเอล เธอเองก็ควรไปด้วยนะ เพื่อจะหาประสบการณ์เป็นเรื่องสำคัญจริงนะ แล้วลัก ฉันอยากให้นายไปเป็นผู้นำภารกิจครั้งนี้ ฝากดูแลเด็กใหม่ด้วยล่ะ ขอบคุณครับ ฟังนะลัก ดูแลพวกเด็กใหม่ให้ดีล่ะ นี่เป็นความรับผิดชอบของนาย ไว้ใจได้เลยครับ แล้วอาจจะมีการเล่นอะไรพิเศษเล็กน้อยเล่นเสียงของยามิการพากย์ก็ใช้ AI หรืออาจจะเป็นเสียงของผมปกติ อันนี้ก็จะเพิ่มลูกเล่นใหม่มาในคลิปนะ อัสตา ก่อนที่นายจะเข้าไปในดันเจี้ยน ฉันมีอะไรจะมาบอก มีอะไรเหรอครับ ไปที่ประตูแห่งการพบพา นี่คือประตูแห่งการพบพาน แล้วเลือกจอมเวท จะได้รับจอมเวทพิเศษด้วยนะ นี่แหละเลือกคู่หูไปแล้วกัน ขอบคุณครับ ผมจะลองทำให้เต็มที่เลย อันนี้เลือกได้จอมเวทหนึ่งคนจากตู้อีเวนต์พิเศษ เราเลือกอัสตากัน แต่ดูอย่างทรงไม่น่าทันแล้วนะทุกคน เราเล่นช้าไปอ่ะ นี่ดู โอ้โห สามารถ reset ได้ โอเค นี่ให้ทำ โห ขึ้นระดับ LR ไม่น่าไหวครับทุกคน เราน่าจะไม่ได้นะ สำหรับแอสตาแดงอ่ะ เดี๋ยวไปต่อเนื้อเรื่องดีกว่า นี่เดี๋ยวไหนๆก็ละเดี๋ยวลองพามาดูเนี่ย เรา ไม่พอไหวจริง แอสตาแดง ได้แค่ยามิกับมิโมซ่า แค่นี้ก็ยังพอเล่นได้อยู่อ่ะ ต่อเลยเนื้อเรื่อง อ้าวไปกันเถอะทางนี้ ไป ให้เขาส่งเราไปทางดันเจี้ยนไม่ได้หรือไง ฟังแล้วส่งคนไปไม่ได้ก็แค่ที่ที่ตัวเองเคยไปนะ โอ้ดูเหมือนเขาจะส่งเรามาใกล้พอตัวเลยนะ โอ้เยี่ยมมากฟินเรา ฉันกังวลนิดหน่อยเวลาใช้ตู้อัตโนมัติ นี่นายไม่รู้จักการตั้ง skill ล่วงหน้าเลยใช่ไหม skill ล่วงหน้า นายสามารถเรียงลำดับ skill ในการใช้การต่อสู้แบบอัตโนมัติตาม ความสำคัญน่ะ หรือสั่งห้าม skill ไม่ต้องใช้อีกก็ได้นะ ลองมา ตั้ง skill ล่วงหน้าตามวิธีของนายเอง อ๋อ เป็นการ auto skill โอเค โอ้ทำดีทำดี มีแบบ auto จะเลือกเป็น skill นี้ skill นั้น มาก่อนก็ได้นะโอ้ยดีใช้ได้อ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองใช้ลักก่อน เอาไอ้นี่ออกไป เปลี่ยนเป็นยามินั่นแหละ เดี๋ยวเราตายค่อยใช้อย่างอยากเห็น skill ของลัก ถ้าพร้อมแล้วป้าย ก็เร่ง speed คลิปเหมือนเดิมครับ เล่นด่าน แนะนำจอมเวทหน่วยกระทิง ดำลักลูเวียมีอ๋ออัศนีบาทอ๋อเป็น สถานะไฟฟ้านั่นแหละไฟช็อตอ่ะ เดี๋ยวก็เร่ง speed คลิปครับ โอเค เคลียร์เป็นเสร็จที่เรียบร้อย โอ้โห ดูนี่ท่าดีใจของท่ารักเลย ไปต่อ เข้าสู่ดันเจียน ได้เล่นเป็นน้องโนเอลแล้ว ว้าวว้าวว้าวนี่เป็นสถานที่สุดยอดไปเลย ที่นี่มันยังไงกันแน่ ดูเหมือนมีสมบัติบิดเบี้ยวและจอม เพราะเวทมนต์น่ะ นั่นสิเพิ่งเคยเจอสถานที่ที่มีมานาเต็มไปหมดแบบนี้ อย่างนั้นหรือ อย่าบอกนะว่ามานาไม่รู้จักนะ มานาเป็นพลังงานเหนือธรรมชาติที่มีอยู่ในโลกนี้ และแฝงอยู่ในตัวของผู้คน แค่มานาฉันยังไม่รู้จักนะ แค่นี้สัมผัสไม่ได้ก็นั่นเอง นอกจากพวกเราแล้วยังมีอยู่จริงๆด้วย คนที่มีท่าทางแข็งแกร่งที่สุด ฮ่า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  ดันมีธุระสำคัญนิดหน่อยน่ะ อย่าที่ว่าแหละ ทีนี้จะไปไหน อย่างนั้นหรือ คนที่นั่นเขาคิดอะไรกันอยู่เนี่ย แย่แล้วเวทมนต์กับดักโนเอล ไป ตีบอสพืชยักษ์ พืชเวทมนต์ยักษ์ เอา มันเป็นตัวบังคับ ลองใช้บ้าง เวลาต้องเขาบังคับต้องใช้อัสตา ไปใช้แทนโลตัส เอาไม่ดีกว่า แทนไอ้นี่ดีกว่า ชาร์ลอต เคลียร์เสร็จละ เลื่อนขั้นเวล4เยี่ยม ปิวปุ้งปังปุ้งปังปิงปิว แล้วอ้าว ค้างเลย โอเคเกมหลุดนะครับทุกคนค้าง ไม่เป็นไร มอนสเตอร์ตัวเดียวที่นายปราบไม่ได้งั้นหรือต่อให้เป็นอัศวินเวทมนต์ก็ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน ตั้งแต่เข้าหน่วยกระทิงดำฉันกินข้าวเพิ่มเป็น2 เท่าเลยนะ ให้ตายสิทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ นายรู้วิธีเลื่อนขั้นจอมเวทไหม ก็เลื่อนขั้นจอมเวทเหรอ ถ้านายเลื่อนขั้นจอมเวทนายจะสามารถมีเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งได้ กดเลื่อนขั้นจอมเวท นี่แหละ ที่เราต้องหาของ ไปเลื่อนขั้น การเลื่อนขั้นจอมเวททั้งหมดมี4ขั้น โอเคมี LR UR นี่แหละ เราต้องใช้นี่แหละ จึงทำค่อนข้างยากนะ ถ้า ใช้หินไอเนี้ยสีเขียวๆของอาร์ต้าหมด เราก็จะขึ้นเป็น SSR เลย คือเกมนี้แค่ระดับ R เป็น UR ได้อะ แต่แค่ ความสำคัญเลยไม่อยู่ที่ระดับครับ อยู่ที่ skill ของตัวละคร ถ้าตัวละครดี skill ดีไงก็ใช้ได้ครับ ระดับ ไม่เป็นที่กังวลครับ แค่มัน เป็น SR ก็ลดระยะ การแบบไม่ต้องแบบมาทำให้มัน ยุ่งยากขึ้นอ่ะ อันนี้ก็เป็น LR เลย แล้วก็เป็น UR คือ SR ก็ต้องเป็น SSR ก่อนไง มันเสียเวลาตรงนี้แหละ ก็แค่นั้นเองแค่ระดับ เป็น SR ก่อน อันนี้เมื่อกี้ดูไม่ทันก็ ใครที่ทำ quest เสร็จแล้วก็ลองไปดูเอาเองนะ เกมมันหลุด อันนี้ก็มันต้องเอาแบบให้เคลียร์เนื้อเรื่องบทหนึ่งก่อนอะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ขึ้นเลยอะเราเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เองอะ ก็ต้องรอให้เราเคลียร์เนื้อเรื่องดันเจี้ยนอันนี้ก่อน ถึงมันจะขึ้นให้เราย้อนมาดูได้นะ ยูโน่ทำไมถึงจงใจช่วยเจ้าพวกนี้ การภารกิจของพวกเราคือการเคลียร์ดันเจี้ยนแห่งนี้และเอาสิ่งสำคัญนี้กลับไป ไม่ว่าเวลาจะยุ่งเจ้าพวกนี้หรอกนะ เฮ้ยูโน่ตะแว่นนี่มารยาทคนนี้เป็นใครกัน รุ่นพี่ ว่าไงนะ แกตั้งหากที่เสียมารยาท ว้าว คุณโนเอลไม่ใช่หรือ ไม่ได้พบกันตั้งแต่งานเลี้ยงการเชื้อพระวงศ์ที่ปีก่อนแล้วมั้ง รู้จักกันหรือ ก็นิดหน่อย จริงๆแล้วฉันกับคุณโนเอลก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันค่ะ มิโมซ่าก็เป็นลูกพี่ลูกน้อง ยายนั่นก็ดันมาด้วยงั้นเลยเนี่ย ว้าว มาด้วยหรือ คุณโนเอลควบคุมพลังเวทไม่ได้เลยสักนิดนี่นาแล้วหลังจากนี้จะเป็นไงบ้างนะคะ ก็ไปได้ไม่เลวขอบใจที่ถามนะ เสียมารยาทได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่การแลกเปลี่ยนอะไรเลยจริงๆ ได้ยินว่าพวกแกเองก็มากัน3คนแล้วนี่ แล้วอีกคนล่ะ วิ่ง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 ไป เขาไปดันเจี้ยนเพราะงั้นเขาเป็นคนเพียงละมั้ง ก็ขอบคุณน่ารัก เจ้าพวกนี้น่าอับอายของหน่วยอัศวินเวทมนต์ที่รังเกียจเลยนะเนี่ย พูดงี้ก็สวยสิ เจ้าสีตาเจ้านี่ จากพวกเราเจ้ากระทิงดำเคลียร์ดันเจี้ยนแห่งนี้ให้ได้ก่อนนะ เรามาดูกันใครจะเคลียร์ดันเจี้ยนสมบัติก่อนกัน เคลียร์มอนเตอร์กูเมน เนี่ยอันได้เวลาเอาอัสตาออกแล้ว ก็เอาเป็นไอ้ชาลอตหยิบชาลอตมาเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็ speed คลิปเหมือนเดิมครับ อ่ะยังเหรอ ไปกันเถอะ จะมาด้วยไหม ทำไงดีล่ะนี่ พวกเราใช้เวทมนต์สายค้นหาไม่ได้ซะด้วยนะ ไปตรวจสอบกันอย่างละเอียดกันสักทางเลย เจ้าบ้าหรือไง อ่ะ เอาไง เอากันสิ โอเค เคลียร์กันเสร็จที่เรียบร้อย ไป เดี๋ยวไปต่อดีกว่า โอเค งั้นเอาคลิปเป็นว่าอันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกัน งั้นเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคน อ่ะ ลาไปก่อนละ คลิปนี้ก็น่าจะยาวพอตัวแล้วนะครับทุกคน